ใหม่อีกคันนะคะ ทุกคนกับ หนึ่งจุดแปด ตัว S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะ สีดำหล่อๆเลยนะคะ ทุกคนราคานี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะเพิ่งนี้ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่เก็บงานยังไม่อะไรเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะเนี่ยให้ดูโครงสร้างหลักๆเลยนะคะ คือสปอร์ตเมทอาร์ก็เรียงตัวกันสวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้า ตัวนี้นะคะได้โหมดอะไรบ้างนะคะ ดูพร้อมๆกัน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นรถระดับผู้บริหารใช้นะ ก็คือตัวนี้ได้กล้องนะคะ กล้องถอยแล้วก็ตัววัดระยะมาให้ด้วยนะคะ ดีมากๆนะ ใครกำลังมองหาอยู่ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ โทรมาได้เลย คันนี้สวยจริงๆนะคะ รถสวยมาไวไปไวนะคะ โทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้ามาด้วย สวยงามนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ ดูคลิปนี้ตามต่อคลิปนี้จนจบนะคะ รับรองไม่ผิดหวังไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมอัลติสสีดำหล่อๆแบบนี้นะคะ เข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีดำนี่หายากมากๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ทุกคน วันนี้ก็อยู่กันที่โกดังสามนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เนาะ แล้วก็มาเจอมาเจอกับเซลล์น้ำเพชรเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้พาทุกคนมาชมนะคะ สีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ หายากมากๆใครสนใจนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ รถเข้ามาใหม่เลยสภาพแรกเข้านะคะ ฉีดน้ำเปล่าแล้วก็เอามาล้าง เออขออภัยค่ะ ฉีดน้ำเปล่าแล้วก็เอามารีวิวทุกคนได้รับชมกันเลยนะคะ ดูด้านหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้ได้โคมไฟ multi projector นะคะ ไฟหรี่ไฟสูงไฟ daytime เนี่ยอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ตัวนี้ไฟอ่า daytime นะคะ ได้เป็นตัว L แบบนี้นะคะทุกคนนี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ไฟโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้วมาให้ด้วยนะคะ กระจังด้านหน้ากันชนสวยเลยค่ะ ตัวสีผิวพรรณนะคะ ดูดีมากๆสะเก็ดหินนะไม่ค่อยมีเลยนะคะ ตัวสียังอยู่สมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะตัวนี้นะ ป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายนี้เลยนะคะ ทุกคน แปดกไก่เท่าทงสองสองเก้าหนึ่งกรุงเทพนะคะ สันเหลี่ยมคมสวยๆชัดๆเลยค่ะทุกคน สีดำสวยมากนะคะ แบบ ดูดีนะคะทุกคนตัวนี้เป็นรถแบบผู้จัดการนะคะรถระดับผู้จัดการใช้นะคะเป็นของบริษัทมิตซูนี่เลยค่ะทุกคนมีประวัติศูนย์นะคะคันนี้ตั้งแต่หมื่นโลแรกเลยนะคะ ตะเข็บด้านข้างนะคะ ไม่แง้มไม่อาเลยชิดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะ รุ่นนี้ได้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะแม็กสีเทาดำตัดกับโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้ดิสเบรกมาทั้งหมดสี่ล้อนะคะ ทุกคนตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางเป็นมิชลินด้วยนะคะ ดอกยางยังสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกลายงานนะคะ ซุ้มล้อตรงด้านในนะคะ สวยงามค่ะทุกคนจุด mark จุดแต้มเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ สภาพดีมากๆ ตัวยางนะคะ ดอกยางอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ ล้างทำความสะอาดเมื่อกี้เลย ฉีดแค่น้ำเปล่าแล้วก็เอามารีวิวทุกคนได้รับชมกันเลยนะคะ รถสวยมากๆนะคะ เพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคน กระจกด้านข้างนะคะ ได้ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวไปในตัว กระจกก็ได้เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถด้วย เนี่ยค่ะมีโครเมียมคาดตาม มีคิ้วโครเมียมคาดตามแนวกระจกนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะตัวสี ผิวพรรณด้านข้างก็ดูดีเลยนะคะไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มตัวกระจกนะคะก็เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะนี่เลย มีโลโก้โตโยต้านะคะทุกบานกระจกไม่เคยเปลี่ยนมานะคะตัวนี้โลโก้นะคะเดี๋ยวไล่กันไปเรื่อยๆนะคะบานแรกตัวนี้มีโลโก้โตโยต้าให้นะคะก็คือ ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะกระจกก็เดิมๆมาจากโรงงานเลยสภาพดีนะคะรถเราคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแผงประตูสวยงามมากๆนะคะ ภายในนะคะก็ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนเบาะหนัง bucket seat สีดำใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็อยู่ในสภาพดีด้วยตัวนี้นะคะเบาะ นะคะคันนี้ก็คือรถผู้จัดการนะคะใช้งานแค่ เบาะคนขับนะคะเบาะนั่งด้านข้างนะคะก็คือไม่มีการใช้งานเลยนะคะใช้งานน้อยนะคะไม่ยุบไม่แฟบเลยอยู่ในสภาพตึงๆสวยๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะอยู่ในสภาพดีด้วยนะนี่เลยค่ะมาดูตัวเล่มกัน ก็คือรถปี สองพันสิบเก้า นะคะจดปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะเป็นรถของบริษัทนะคะมิตซูนะคะนี่เลยนะคะทุกคนใช้งานอยู่ในเขตสาทรนะคะ ตัวนี้นะคะมีประวัติศูนย์นะคะแล้วก็พวกภาษีพรบนะคะต่อตลอดนะคะไม่เคยขาดแน่นอนนะคะเอกสารยังอยู่เลยนะคะทุกคน คอนโซลด้านหน้ากว้างๆเลยค่ะสะอาดมากนะคะ ดูดีเลยนะคะ ความสวยความเดิมนะคะค่อนข้างสมบูรณ์เลยตัวสีผิวพรรณ สวยงามมากๆทุกคนแล้วก็เป็นสีดำหล่อๆนะคะเบาะสีดำหนังด้วยนะคะ ตัวเพจนะคะตัวนี้ก็ผลิตปี สองพันสิบเก้า เนาะเดือนมีนานะคะตัวซอกรถตัวซอกประตูด้านนี้หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะเดิมๆมาเลยนะคะสภาพนี้สภาพแรกเข้านะคะทุกคนเพิ่งรับรถเข้ามาเนาะยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดก็คือให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะตัวสี ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ แผงประตูนะคะโหฝั่งนี้ก็สวยๆเลยนะคะภายในค่อนข้างสวยสะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเครดิตดีฟรีดาวไปได้เลยนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ตัว หนึ่งจุดแปด เอส นะคะไม่ค่อยมีเข้ามานะคะทุกคนตัวนี้ยังว่างนะคะใครเห็นคลิปนี้รีบจองมาเลยนะคะก่อนที่จะไม่ทันคนอื่นเนาะเพราะว่ารถสวยนะคะมาไวไปไวจริงๆตัวนี้นะคะ เบาะด้านหลังอยู่ในสภาพดีเลยรองรับคาร์ซีทของเด็กมาด้วยนะคะลองเข้าไปนั่งด้านในกันสักหน่อยนะคะโหตัวขานะคะ เนี่ยค่ะเหลือเยอะมากๆนะคะ ตัวเฮดรูมนะคะโหเหลือเยอะนะคะทุกคนสูงสองเมตรก็ยังนั่งสบายเลยนะคะ ด้านหลังมีอะไรให้บ้างนะคะตรงนี้ก็มีที่ชาร์จแบตนะคะทุกคนสองรูตัว สองจุดหนึ่ง แอมป์นะคะมีมาให้สองช่องเนาะกระเป๋าเก็บเอกสารหนึ่งช่องนะคะ โอ้ภายในคือสวยงามค่ะทุกคนเป็นสีดำด้วยแล้วก็ตัวนี้ค่ะ ฝ้าเพดานนะคะพรมเพดานเนี่ยไม่มียุ่ยแล้วก็ไม่มีรอยเจิมแน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่รถรถบ้านนะคะตัวรถบ้านก็จะส่วนมากเราก็จะนับถือเนาะให้มีรอยเจิมอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่ตัวนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะรอยจงรอยเจิมไม่มีพรมด้านบนอยู่ในสภาพดีเลยไม่มียุ่ยนะคะ ปรับสภาพทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะคะทุกคนหล่อพร้อมใช้งานแน่นอนเลยคันนี้ นะคะภาษีพรบ เราต่อให้นะคะแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ตัวล้อตัวยางเช็คสภาพให้หมดแบตเตอรี่นะคะ รถออกไปต้องสภาพพร้อมใช้งานนะคะตัวนี้ก็แม็กขอบสิบเจ็ดเท่ๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้ยางมิชลินมาด้วยนะแล้วก็เป็นยางยังเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะซุ้มล้อด้านในกันสักหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือธรรมดาเนาะรถใช้งานนะคะทุกคนก็ยังมีคราบฝุ่นคราบโคลนอยู่เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่และก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีรอย ครูดมานิดหน่อยนะนี่เลยตรงนี้นะคะจุดตำหนิเลยนะแต่แค่นิดเดียวค่ะทุกคนเก็บงานให้นะคะสวยแน่นอนตะเข็บด้านหลังก็สวยๆเลยนะคะ ก็น่าจะโดนครูดมานะคะตรงนี้ เก็บงานให้ใหม่นะคะตรงนี้จุดตำหนิมีแค่ตรงนี้เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะทุกคนโหสวยนะคะ ตัวอักษรตัวหนังสือต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยไม่มีหลุดลอกหลุดล่อนหรือหายไปเลยนะคะสีป้ายทะเบียนก็ยังสวยๆสดๆเลยนะคะทุกคนไม่มีลอกไม่มีหลุดเลยนะคะได้ไฟทับทิมซ้ายขวามาให้ด้วยนะคะ ดูดีนะคะกระจกไล่ฝ้าไฟเบรกนะคะมีให้พร้อม ดูช่วงล่างกันสักหน่อยนะคะ ดูดีนะคะ คราบสนิมไม่มีเลยก็จะเห็นแค่คราบโคลนนะคะตัวนี้ก็ได้ไฟไลท์ไกด์นะคะไฟท้ายแบบนี้นะคะสวยๆดูด้านในกันสักหน่อยนะคะตัวนี้ช่องเก็บสัมภาระขึ้นชื่อว่าเอาติดแล้วกว้างขวางแน่นอนนะคะเก็บกระเป๋าได้ประมาณ สองถึงสาม ใบเลยนะคะ นี่ค่ะตัวยางอะไหล่นะคะตรงรุ่นนะคะทุกคนได้ยางตรงรุ่นมานะถุง ถุงยางถุงอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะคะอยู่เดิมๆอยู่ครบเลยนะคะแล้วก็ท้ายนะคะแบบนี้สปอร์ตเมนอาร์คนะคะไม่มีขาดหายนะคะซิลิโคนซีลไข่ขาวอ่าซีลทางมะพร้าวนะคะเป็นสีไข่ขาวก็ยังอยู่นะคะท้ายเดิมๆเลยนะคะทุกคนไม่มีหลุดหายไปไหนอุปกรณ์ครบนะคะ คานตรงนี้นะคะไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะทุกคนไม่มีงอนะคะ เดิมๆสวยๆเลยค่ะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะคันนี้ก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะ แปดพัน กว่าบาทนะคะ สวยๆเดิมๆดูหัวหัวน็อตกันสักหน่อยนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะคะรูระบายอากาศนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เดิมๆมาเลย หัวน็อตด้านนี้นะคะไม่แกะไม่ไขเช่นกันนะคะดูซีลซิลิโคนสักหน่อยนะคะโหจิกเข้าไปเป็นรอยเล็บนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะรับประกันเลยรถไม่มีประวัติชนหนักคว่ำจมน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ตัดต่อตัวถังไม่กลับสีแน่นอนนะคะ ตัวนี้สีเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ประวัติศูนย์มีนะคะคันนี้ แล้วก็มีที่มาที่ไปนะคะ เป็นรถบริษัทมิตซูนะคะมิตซูบิชินะคะ เป็นรถของระดับผู้จัดการใช้นะคะ ก็คือเบาะด้านในก็นั่งได้นั่งแค่ฝั่งคนขับนะคะ ใช้งานแค่ฝั่งคนขับเท่านั้นล้อด้านนี้ก็สวยๆเลยนะคะ แค่ยางก็ดีมากแล้วนะคะ ทุกคนยางมิชลินนะคะ ยางค่อนข้างราคาดีเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ดอกยางเหลือเยอะนะคะ เหลือลึกๆเลยสันเหลี่ยมคมด้านนี้ค่ะทุกคน นะคะ สวยงามไม่มีบุ๋มไม่มีรักยิ้มเลย นะผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ไล่ไปเป็น สี่ ปีนะคะ จะได้ดอกเบี้ยนี้นะคะ นี่ค่ะกระจกนะคะ เดิมๆมาเลยนะคะ จากเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ ลองเปิดเข้าไปด้านในฝั่งนี้กันสักหน่อยนะคะ ดูดีเลยนะคะ ภายในค่อนข้างสวยแล้วก็สะอาดนะคะ เก็บงานนะคะทำสปาด้านในอีกนิดหน่อยนะคะรถสวยรถสวยมากๆค่ะคันนี้ภายนอกภายในนะคะ คุมโทนมากๆเนาะใครชอบความหล่อความเข้มนะคะ จัดไปเลยคันนี้ดูดีมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะก็จะไล่ไปตามระดับปีนะคะสี่ปีก็จะได้ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะทุกคนเครดิตดีฟรีดาวน์เนาะอ่าห้าปีก็จะอยู่ประมาณสามกว่านะคะสามกว่า นะคะไล่ไปจบที่เจ็ดปีก็จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า นะคะ นี่เคยผ่อนแบบสบายๆนะคะทุกคนก็ได้เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยนะคะแผงประตูดูดีมากๆนะคะนี่เลยไม่มีขีดข่วนเลยนะคะกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าด้านข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะคะ ดูด้านในกันสักหน่อยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะทุกคนแอร์แบ็กมีมาให้เจ็ดใบนะคะ ภายในสวยนะคะ ดูซอกด้านนี้นะคะไม่มีแกะไม่มีไขเลย ดูตรงนี้กันสักหน่อยนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ กระดูกงูอยู่ในสภาพดีเลยค่ะทุกคนสปอตเม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวกันสวยๆเลยนะคะไม่มีขาดไม่มีหายนะคะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะไม่กินลึกถึงเนื้อเนื้อรถแน่นอนนะคะตัวนี้ก็อยู่ในสภาพดีโครงสร้างรถตัวนี้กระดูกนะคะกระดูกงูหรือยางขอบประตูอยู่ในสภาพดีนะคะทุกเส้นเลยตัวนี้ได้เบาะปรับพับไฟฟ้าขอขออภัยตัวนี้ได้เบาะเบาะปรับไฟฟ้านะคะขออภัยด้วยตัวนี้ปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะเบาะหนังสีดำได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะดูดีสะดวกนะคะ สตาร์ทรถให้ดูสักหน่อยตัวนี้ก็ได้เป็น push start นะคะทุกคน กุญแจ Smart Entry นะคะ สตาร์ทเข้ามาแสดงผลเป็นดิจิตอลนะคะมาตรวัดเรือนไมล์สวยๆนะแล้วก็เนี่ยไม่มีหลุดไม่มีหายไปไหนนะคะ ปิดเสียงสักหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็นะคะ ได้เป็น หน้าจอนะคะทัชสกรีนนะ แล้วก็รองรับระบบนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth นะคะ ต่างๆ Air Digital Auto นะคะ ดูดีนะคะ สวย น่าใช้งานนะคะ ภายในได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์แบบเจ็ด speed นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะ ดูดีทุกส่วนเลยนะคะ ตัวนี้น่าใช้งานมากๆนะคะ ภายในสวยๆเลย ตัวเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด กิโลนะคะ คันนี้ก็คือมีประวัติศูนย์นะคะ ตั้งแต่หมื่นโลแรกเลยเนาะ เป็นรถบริษัทนะคะ แอร์นี่เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้นะคะ แอร์เย็นมากนะคะ ทุกคน ใช้งานกันได้ปกติเลยนะคะ แค่ ยี่สิบห้า องศานี่ก็เย็นมากนะคะ ช่วงนี้สภาพอากาศร้อนนะคะ เข้ามาตากแอร์ภายในรถเนี่ยเย็นสบายมากๆนะคะ แอร์เป็นรูกลมสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปชมตัวห้องเครื่องกันสักหน่อยนะคะ ความสวยความเดิมของเครื่องนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะทุกคนดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะคันนี้ สี่เจ็ดเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ นี่เลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ทุกคนสวยๆเลยสีดำหล่อๆนะคะ ดูไปพร้อมๆกันดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ เดี๋ยว ดูห้องเครื่องกันนะคะ ไปกันเลยค่ะต่อนะคะตัวนี้ก็เป็น Dual วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเนี่ยฝาโครงฝาครอบยังอยู่ครบเลยนะคะ เครื่องยนต์สะอาดมากนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ อัตราเร่งดีมากๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้ไม่เคยติดกงติดแก๊สมานะคะ เครื่องเดิมๆมาเลย ดูคานกันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เนี่ยค่ะสปอร์ตเมนอาร์คนะคะสวยๆเลย นะคะ คานเดิมๆไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ ไล่มาแบบนี้นะคะคานเดิมๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะคะ มีปั๊มตัว R ตัว L นะคะ ให้มาแล้วนะคะ เนี่ยคานเดิมๆไม่มีบิดเบี้ยวนะคะทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ บอกเลยว่าซื้อรถที่นี่ไม่มีรถยำนะคะ ไม่มีรถแบบช้ำหนักมาเลยนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้ว ตัวนี้ก็สปอร์ตเมดอาร์คตะเข็บต่างๆนะคะ สวยงามมากๆหัวนงหัวน็อตนะคะ นี่เลยไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตรงนี้ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ ลูกกลมๆสวยๆแบบนี้นะแล้วก็แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์มอกต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ รูระบายอากาศนะคะ อยู่เดิมๆครบๆค่ะทุกคน ดูซีลซิลิโคนนะคะโหนิ่มๆเลยนะคะ จิกไปเป็นรอยเล็บนะคะ รับประกันเลยรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ดูหัวน็อตฝั่งนี้กันสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ค่ะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ โอ้สมบูรณ์นะคะ ทุกคนดูดีเลยตัวห้องเครื่องนะคะ ก็แห้งๆเลยนะคะ จุด mark จุดแต้มเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะ ตัวเครื่องสะอาด ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มแล้วก็ไม่มีคราบฝุ่นเลยนะคะ คันนี้ดูดีมากๆนะคะทุกคนกับ Toyota นะคะ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์แสนห้านะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดออกรถกับเพชรยนต์ได้เช่นกันนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ โทรมาเลย ศูนย์ แปด ส อง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า โทรเลย add ไลน์มาได้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้สีดำหล่อๆนะคะ รถประวัติดีด้วยนะคะ เป็นรถบริษัทมิตซูนะ แล้วก็ใช้งานมาแบบว่าอ่า เป็นรถระดับผู้จัดการนะคะ ดูดีเลยคันนี้สวยหล่อแล้วก็สีดำในสีหายากนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ทุกคนดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ อยู่ที่ สิบ ปีนะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อมาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถที่เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ